มีแนวคิดหนึ่งนะครับที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลย คือการที่เราทุ่มเทพลังงานทั้งหมดเนี่ยไปที่การพัฒนาตัวเอง จนกว่าเราจะไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ แนวคิดนี้แหละ อาจจะเป็นสิ่งเดียวเลยที่เปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของเราไปแบบพลิกฝ่ามือเลย เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ความจริงข้อสำคัญที่สุดข้อหนึ่งเลยนะ ไม่มีใครกำลังจะมาช่วยเรา ฟังแล้วอาจจะดูหนักๆนะครับ แต่เชื่อเถอะว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดของการเปลี่ยนแปลงเลย เพราะมันคือการยอมรับความจริงว่า พลังในการสร้างชีวิตเนี่ยมันอยู่ในมือของเราเองล้วนๆ คือชีวิตของเราเนี่ยนะ มันจะเปลี่ยนไปได้ก็ต่อเมื่อเราตัดสินใจทุ่มเทพลังงานทั้งหมด ไปในที่ที่มันควรจะอยู่จริง ๆ นั่นก็คือที่ตัวเราเองครับ ไม่ว่าจะเป็นความฝัน เป้าหมาย หรืออนาคตแบบไหนที่เราวาดไว้เนี่ยนะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากการเปลี่ยนจุดโฟกัสแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเลย โอเค แล้วคำถามคือ การเริ่มต้นสร้างจากข้างในเนี่ยมันต้องทำยังไง เสาหลักต้นแรกเลยนะครับ ก็คือการเป็นสถาปนิกให้กับชีวิตตัวเอง เพราะว่าตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดของเราเนี่ย มันไม่ได้มีมาให้ตั้งแต่เกิดนะ แต่เราต้องสร้างมันขึ้นมาเอง หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือ พันธสัญญารายวันครับมันไม่ใช่อารมณ์แบบ feel อยากทำแป๊บๆ แล้วก็หายไปนะ แต่มันคือการตัดสินใจแบบเด็ดขาดเลยว่า เราจะแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น แล้วก็มีวินัยมากขึ้นในทุกๆวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่แบบโคตรจะไม่อยากทำอะไรเลยนั่นแหละ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนเรากำลังก่อกำแพงด้วยอิฐทีละก้อน ไอการกระทำเล็กๆ แต่สม่ำเสมอในแต่ละวันนี่แหละ ที่มันจะค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวจนกลายเป็นความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือสักชั่วโมงหนึ่งแทนที่จะไถหน้าจอมือถือไปเรื่อย หรือว่าลุกไปออกกำลังกายแทนที่จะหาข้ออ้างให้ตัวเอง หรือบางทีก็แค่การนั่งเงียบๆคนเดียวในห้อง เพื่อตั้งเป้าหมายจริง ๆ จังๆสักที และประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงเนี่ยนะ มันไม่ได้สร้างขึ้นมาจากความสะดวกสบาย หรือแค่ความตั้งใจดีๆ ลมๆแล้งๆนะคะ แต่มันถูกหล่อหลอมขึ้นมา ในความเงียบ ในช่วงเวลาที่เราต้องดิ้นรนสู้ และที่สำคัญคือในช่วงเวลาที่ไม่มีใครมองเห็นเราเลยต่างหาก พอรากฐานข้างในของเราเริ่มแข็งแกร่งแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องเผชิญหน้ากับโลกภายนอกกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่านี่ก็เป็นอีกสมรภูมิหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย มาถึงประเด็นที่ 2 กันครับ นั่นคือการต่อสู้กับโลกภายนอก หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ การปกป้องสิ่งที่มีค่าที่สุดของเรา ซึ่งก็คือสมาธิและจิตใจ ให้พ้นจากเสียงรบกวน และความคิดเห็นต่างๆ ที่มันถาโถมเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนเลย ในสนามรบทางความคิดเนี่ยนะ สิ่งสำคัญคือเราต้องแยกให้ออกครับ ระหว่างสัญญาณกับเสียงรบกวน สัญญาณคืออะไร ก็คือวิสัยทัศน์ของเรา การกระทำของเราทางเลือกของเราเอง นี่คือของจริงที่สร้างชีวิตเราขึ้นมา ส่วนในเสียงรบกวนเนี่ย มันคือความคิดเห็นของคนอื่น ความสงสัยของเขา ความคาดหวังของคนอื่น ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว มันมีแต่จะฉุดรั้งเราเอาไว้ แล้วไอ้เสียงรบกวนที่ว่าเนี่ย ถ้าจะให้ชัดๆ มันคืออะไรกันแน่ มันก็คือทุกอย่างเลยครับ ที่ไม่ช่วยให้เราเข้าใกล้วิสัยทัศน์ของตัวเอง ทุกอย่างที่มันสูบพลังงานเราออกไป ไม่ว่าจะเป็นความคิดลบๆนะ การนินทา ความอิจฉา การไปสู้ในเรื่องที่มันไร้ความหมาย หรือการพยายามใช้ชีวิตเพื่อให้ได้มาตรฐานแบบที่คนอื่นเขาตั้งไว้ และนี่น่าจะเป็นบทสรุปที่สำคัญที่สุดของ part นี้เลยนะครับ เสียงเดียวที่เราต้องฟังและตอบสนองจริง ๆ ก็คือเสียงจากข้างในตัวเรานี่แหละ ไอเสียงที่มันคอยกระซิบอยู่เสมอว่า เราน่ะ ถูกสร้างมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ความชัดเจนจากข้างในกับความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย มันสำคัญกว่าเสียงยอมรับจากคนข้างนอกเสมอครับ พอเราเริ่มสร้างเกราะป้องกันเสียงรบกวนได้แล้วใช่ไหมครับ ขั้นต่อไปก็คือการเอาพลังงานที่เราเก็บรักษาไว้เนี่ยมาเปลี่ยนให้มันกลายเป็นการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ มาถึงหัวข้อที่ 3 กันครับ ทีนี้เราจะพาออกจากโลกของความคิด มาสู่โลกของการลงมือทำในแต่ละวันกันแล้ว เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ก็คือพลังของการลงมือทำนี่แหละ โดยเฉพาะการทำในวันที่ไม่อยากทำ นี่แหละครับ คือนิยามที่แท้จริงของคำว่า ความสม่ำเสมอ มันคือนิสัยของการลุกขึ้นมาทำแม้ในวันที่ความรู้สึกมันบอกว่า ไม่ไหวแล้วโว้ย เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของแรงจูงใจเลยนะ แต่มันเป็นเรื่องของทางเลือก ทางเลือกที่เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง แล้วไอ้การลงมือทำเนี่ยมันสำคัญที่สุดตอนไหนรู้ไหมครับ มันสำคัญที่สุดตอนที่เรายังมองไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลย ตอนที่ไม่มีใครสักคนมาปรบมือให้ ตอนที่เรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบได้ลืมเราไปแล้ว และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือตอนที่การยอมแพ้ มันดูง่ายกว่าเยอะเลย การตัดสินใจที่จะทำในวินาทีเหล่านั้นแหละครับ คือสิ่งที่สร้างความเคารพและความเชื่อมั่นในตัวเอง ที่ไม่มีใครแย่งไปจากเราได้ อยากให้ลองมองแบบนี้นะครับ ว่าสิ่งรบกวนต่างๆ รอบตัวเนี่ย มันก็คือโจรดีๆ นี่เอง พวกมันไม่ได้มาขโมยแค่เวลานะ แต่มันขโมยพลังงาน สมาธิ และที่เลวร้ายที่สุดเลยก็คือ มันขโมยอนาคตของเราไปด้วย เพราะฉะนั้นการปกป้องสมาธิก็คือการกำจัดโจรพวกนี้ออกไปจากชีวิตให้สิ้นซาก แล้วจะทำยังไงล่ะ นี่คือระบบการสร้างสมาธิแบบที่เอาไปใช้ได้จริงเลยนะครับ 1. เริ่มจากการซื่อสัตย์กับตัวเองแบบสุดๆ เลยนะ ว่าเราเสียเวลาไปกับอะไรบ้าง 2. สร้างสภาพแวดล้อมที่มันสนับสนุนเป้าหมายของเรา 3. ปกป้องพื้นที่ในใจของเราให้ดี อย่าให้ความคิดลบเข้ามาได้ และสุดท้ายข้อ 4 ต้องกล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ หรือไม่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเรา และเมื่อเราสร้างตัวตนจากข้างใน ปกป้องสมาธิจากข้างนอก และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอได้แล้ว เราก็จะมาถึงบทสรุปที่ผมว่ามันสำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการมองเป้าหมายที่แท้จริงในมุมมองใหม่ สิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจก็คือ ตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดของเราเนี่ย มันรอเราอยู่ที่อีกฟากฝั่งของวินัย การเสียสละและความสม่ำเสมอ ซึ่งมันก็หมายความว่า จริง ๆ แล้ว การเดินทางต่างหาก ไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่เป็นวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของทั้งหมดนี้ ประโยคนี้ผมว่ามันสรุปทุกอย่างไว้ได้งดงามมากๆเลยครับ ถ้าเรามุ่งมั่นที่ตัวเองจนถึงวันที่คว้าชัยชนะได้เนี่ย พอวันหนึ่งเรามองย้อนกลับไป เราจะรู้เลยว่าชัยชนะมันไม่ใช่รางวัลที่แท้จริงเลย แต่รางวัลที่แท้จริง คือคนที่เราได้กลายเป็นในระหว่างทางต่างหาก ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันไม่ใช่ถ้วยรางวัลนะ แต่มันคือการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้อย่างลึกซึ้ง สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งมันจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เราคุยกันมาในวันนี้ ให้กลายเป็นเรื่องส่วนตัวที่ทุกคนต้องกลับไปตอบกับตัวเอง นั่นก็คือ ในทุกๆการกระทำของแต่ละวันเนี่ย เรากำลังสร้างตัวเอง หรือกำลังสร้างสิ่งรบกวนให้กับตัวเองกันแน่